ตอนนี้นะคะพิมพ์อยู่ในหน้า iCloud Drive นะคะ หรือว่าหน้าไฟล์นั่นเองนะคะ อยู่ตรงนี้หน้าไฟล์นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะ เลือกตัว ที่เป็นPDF ที่มี Hyperlink คลิกนะคะ ดูจะเลือกเป็นตัว Sticker Book แล้วกันนะคะ นะคะพิมพ์เปิดมาในหน้าตัวนี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามันจะมีหน้าแรกอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีหน้าที่เป็น Hyperlink คลิกแบบนี้นะคะ คลิกไปหน้าต่างๆนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะ นำสติกเกอร์ของเรา add มาใส่ได้นะคะ อาจจะตั้งชื่อสติกเกอร์อะไรก็ว่าไปนะ อันนี้พิมพ์อาจจะ plan ว่าตัว number one อาจจะเป็นสติกเกอร์สำหรับstudent หรืออาจจะเป็นสติกเกอร์สำหรับวิชานี้ อันที่2ก็อาจจะเป็นสติกเกอร์สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ วิชาภาษาไทย อารมณ์ประมาณนี้นะ แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกตรงหน้า hyperlink คลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิกไปที่หน้านั้นๆของเรานะคะโอเค อันดับแรกเดี๋ยวเราจะมาเปิดไฟล์ PDF Hyperlink ตัวนี้นะคะ ไปที่แอป GoodNotes นะคะ ถ้าใครไม่มีก็เลื่อนลงมาแล้วก็หาตรงด้านล่างนี้ได้นะคะ จะเลื่อนเลือกจากตรงนี้ก็ได้นะคะ จากตรงนี้สัญลักษณ์จะเป็นแบบนี้นะคะ Open in GoodNotes นะคะ หรืออาจจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ ให้สไลด์แบบนี้นะคะ นี่เราก็จะเจอแอปเหมือนกัน ถ้าไม่เจอก็ให้คลิกคำว่า more ตรงนี้นะคะก็จะ หาแอปตัวนี้เจอนะคะ อย่างพิมพ์เปิดใช้บ่อย พิมพ์ก็จะเจอเร็วนะคะ โอเค พอเข้ามาในนี้แล้วนะคะ พิมพ์ก็จะ export ไฟล์นี้เป็น new document นะคะ เพื่อจะเปิดใน GoodNotes ตอนนี้ก็อยู่ใน GoodNotes เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างนี้นะคะ ตอนนี้แอปตัวนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะ PDF Hyperlink ของเราตัวนี้นะคะ ก็อยู่ในแอป GoodNotes เรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถกดตรงด้านบนนี้นะคะ ที่เป็นรูปปากกา แล้วก็มีขีดกากบาทแบบนี้นะคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะใช้พวก Hyperlink ได้แบบ freely เลยนะคะ เราจะใช้ตรงไหนไปตรงไหนนะคะ ก็สามารถใช้ได้อย่างอิสระเลยนะคะ นี่นะคะ ถ้าเราอยากใช้ Hyperlink ตรงไหน เราก็สามารถคลิกใช้งานได้อย่างอิสระเลยนะคะ นี่นะคะ เลื่อนไปนะคะ นี่นะคะ แบบนี้นะคะอ่ะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไฟล์สติกเกอร์มาใส่ใน Digital Sticker Book ของเรานะคะเดี๋ยวพิมพ์จะนำไฟล์มาใส่ในไฟล์นี้นะคะ หน้าเปล่าๆนี้เนาะ พิมพ์ก็ถ้าเกิดว่าเราใช้ตัว iPad รุ่นล่าสุดนะ มันก็จะมีปุ่ม 3 ปุ่มนะคะ ด้านบนนี้นะคะ ปุ่ม 3 ปุ่มด้านบนนี้นะ พิมพ์ก็จะกดขึ้นมาแบบนี้นะ มันจะมีให้เลือกว่าเราจะเอาเปิด 2 หน้าพร้อมกันนะ เดี๋ยวพิมพ์จะขอเลือกเปิด 2 หน้าพร้อมกันแบบนี้ แล้วพิมพ์ก็จะไปที่ไฟล์เหมือนเดิมนะคะ แล้วพิมพ์ก็จะไปเลือกนะคะ จะไปเลือกไฟล์ที่มีสติกเกอร์ของพิมพ์อยู่นะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะเลือกเป็น มี Green 2022 อ่ะ เดี๋ยวพิมพ์ขอเลือกเป็น Green 2022 นะ พิมพ์ก็ลากมาวางแบบนี้เลยค่ะ ลากมาวางแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ลากมาวางแบบนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยมาแต่งทีหลังก็ได้นะ พิมพ์ลากมาก่อน ก็คือคลิกล่างแบบนี้เลยค่ะ ง่ายๆนะคะ เอามาใส่ในนี้นะคะ นี่นะคะไฟล์นะคะ เราก็จะนำไฟล์นี้นะคะ ที่เป็นไฟล์ที่เราเปิดขึ้นมาตั้งแต่ข้างต้น แล้วก็นำสติกเกอร์มาใส่นะคะ เมื่อเราจัดเรียงสติกเกอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะ export ไฟล์นี้นะคะ เป็นไฟล์ GoodNotes อีกทีหนึ่งนะคะ หลังจากนี้เราสามารถที่จะเอาสติกเกอร์ book ตัวนี้ไปขายหรือว่าไปแจกจ่ายให้เพื่อนๆได้แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานกันดูนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ หลังจากที่เราใส่สติกเกอร์ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็พร้อมที่จะขายผลงานชิ้นนี้ หรือว่าพร้อมที่จะใช้ชิ้นงานชิ้นนี้แจกจ่ายอะไรก็ว่าไปนะ อ่ะ มาเลยค่ะด้านบนนี้นะคะที่มีเครื่องหมายถูกอยู่ด้านบนเนาะเราก็ติ๊กตรงนี้นะคะ พิมพ์จะเลือกนะคะ Export all เลยมีให้เลือกระหว่าง PDF นะคะ เป็น Image นะคะ แล้วก็เป็น GoodNotes แล้วก็เป็น Link นะ เราจะเลือกเป็น GoodNotes ค่ะ แบบนี้นะคะ หลังจากนี้เราก็จะ Export ไฟล์ค่ะ กดด้านบนนี้นะคะ แล้วเราก็เลือกที่ที่เราจะเซฟไฟล์นี้ค่ะ PDF นะคะ ส่วนไฟล์ GoodNotes นะคะ ที่เรา Export มาก็จะเป็นอันนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้ววิธีการเปิดใช้งานก็เหมือนกันนะคะ เราก็ต้อง กดเพื่อที่จะเปิดไฟล์ตัวนี้นะคะ ใน GoodNotes เท่านั้นนะคะ ถึงจะ เจอสติกเกอร์ของเราที่เราเอามาแปะนะคะ เรียบร้อยนะคะ พิมพ์จะเลือกเป็น Export as new เลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ ตัวสติกเกอร์ book ตัวนี้มานะคะ ที่เรามี หน้าที่เราใส่ไปก็คือหน้านี้นั่นเองนะคะ พิมพ์ทำไว้หลายลิงก์นะคะ แต่ว่าใส่เป็นตัวอย่างแค่หน้าเดียวนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาใช้งานกันดูนะคะแรกนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะไปเปิดนะคะ ไฟล์งานของพิมพ์ขึ้นมาสักตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะเลือกเป็นตัวนี้ก็ได้นะ แล้วเดี๋ยวพิมพ์ก็จะเลือกใช้วันนี้เป็นเดือน กันสิงหานะคะ แล้วพิมพ์ก็อยากได้นะคะ อยากได้เป็นแบบวันที่1แบบนี้เนาะ แล้วก็อยากได้สติกเกอร์นะคะพิมพ์ไม่ได้ใส่สติกเกอร์สิงหาไว้ สมมติว่าเป็นเดือนมกราละกันเนาะคะวันที่ 1 อย่างนี้เนาะพิมก็มีตัว planner สำเร็จรูปตัวนี้นะคะ แล้วก็ต้องการที่จะนำสติกเกอร์ของเรานะ มาแปะเพื่อความสวยงามนะคะ พิมก็จะไปตรงด้านบนนี้นะคะ อันนี้จะเป็นวิธีการใช้แล้วนะ วงกลมเขานะคะ <laughs> วิธีการแล้วก็ไปกดเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปกดตรงด้านบนนี้นะคะ แล้วเราก็วงกลมเขาแบบนี้นะคะ คลิกหนึ่งครั้งค่ะ แล้วเลือก Copy นะคะ เสร็จแล้วเราก็กลับมาหน้านี้นะคะ แล้วพิมพ์ก็ กดค้างไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็วางเจ้าสติกเกอร์ตัวนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วพิมพ์ก็ใช้งานได้อย่าง สนุกสนานนะคะ จะเขียนอะไรลงไปก็จะเป็นสติกเกอร์เพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองนะคะ แบบนี้นะคะ